แต่พอส่งของสำเร็จนะครับลูกค้าบอกว่าทำไมแพงจังใช้เจ้าอื่นก็ได้ไม่มีคุณก็ส่งได้เคยไหมครับเวลาทำงานอะไรที่เราแบบตั้งใจอะแต่ผลลัพธ์ออกมาแล้ว ทำให้คนที่ใช้บริการเราอะรู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่าหรือเราทำงานแบบไร้ค่าครับเหมือนเขาจะพูดว่าเสียเงินแต่มันไม่ได้เรื่องเลยครับ วันนี้ผมมีเรื่องหนึ่งที่จะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ คือเกี่ยวกับเพื่อนผมคนหนึ่งคือเขาทำงานในสายเดียวกันนี่แหละแต่ว่าเขาอะ ทำงานด้วยความแบบตั้งใจแล้วก็ ตรวจเช็คเอกสารทุกอย่างทุกขั้นตอนแล้วก็ตรวจเช็คเส้นทางต้นทุนต่างๆเพื่อให้ธุรกิจของลูกค้าเนี่ยที่เขาใช้บริการเราเนี่ยรู้สึกคุ้มค่าแต่สิ่งที่มันได้กลับมาพอเวลาเราดำเนินการเสร็จเรียบร้อยนะครับของถึงเสร็จไม่ติดอะไรเลยนะครับ ลูกค้ากลับบอกว่าทำไมราคาแพงจังเลยไปใช้คนอื่นก็ได้มั้งอะไรแบบประมาณเนี้ยครับคือเวลาฟังเนี่ยเราก็รู้สึกเจ็บใช่ไหมครับเพราะว่าเราอะตั้งใจมากเช็คทุกอย่างเพื่อไม่ให้แบบของตกหล่นคุณเชื่อไหมครับเอกสารทุกตัวทุกตัวอักษรครับมันจะต้องถูกต้องทั้งหมดถ้าผิดตัวเดียวทำให้ของล่าช้าได้แล้วก็มีค่าปรับเกิดขึ้นได้โดยเพื่อนเขาคนเนี้ยเขาก็ตั้งใจแต่ว่าเวลาสิ่งที่เขาได้กลับมามันรู้สึกแบบทำให้เขาเหมือนรู้สึกไร้ค่านั่นเองคือรู้ไหมครับเวลาเราได้รับคำพูดแบบเนี้ยครับมันทำให้รู้สึกว่าคุณค่าของงานที่เขาทำอยู่อะมันถูกมองข้ามเหมือนกับว่าเขามองแค่ราคาเป็นหลักแต่ไม่ได้เห็นความเสี่ยงที่เราป้องกันให้อยู่นะครับผมเคยอ่านเจอว่า SME หลายรายนะครับเลือกที่จะทำนำเข้าเองส่งออกเองเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายบางคนทำสำเร็จบางคนทำแบบล้มเหลวไม่ใช่เพราะว่าไม่มีความตั้งใจนะครับแต่เพราะไม่รู้ว่ามีความเสี่ยงอะไรรออยู่บ้างเช่นเอกสารผิดพลาดโดนปรับเลือกเส้นทางผิดเสียเวลาเสียโอกาสไม่เข้าใจกฎหมายทุนหายกำไรหดคือสิ่งที่คนมองไม่เห็นนะครับคือเป็นคนที่คอยอยู่เบื้องหลังคอยช่วยเหลือธุรกิจของเขาให้ราบรื่นอย่างเพื่อนผมนั่นเองนะครับคือผมจะเล่าให้เข้าใจง่ายๆอีกนิดหนึ่งก็คือจริงๆแล้วโลจิสติกอ่ะมันไม่ได้เป็นแค่ขนส่งมันคือการป้องกันความเสี่ยงแก่ธุรกิจของคุณในแต่ละกระบวนการระหว่างตั้งแต่ต้นทางไปจนถึงปลายทางเลยมันคือเป็นเหมือน partner ที่คอยดูแลนั่นเองสำหรับธุรกิจขนาดเล็กที่ยังไม่มีทีมกฎหมายทีมศุลกากรของตัวเองคนเหล่านี้เรียกว่าคนที่ช่วยคุณไปถึงฝั่งตรงนั้นแต่สิ่งที่น่าเศร้าก็คือคุณค่าของเขามักจะถูกมองข้ามก็ต่อเมื่อมีปัญหานั่นเองซึ่งผมก็เจอตลอด ถูกไหมครับเขาเหล่านั้นนะครับเขาจะช่วยธุรกิจของคุณให้ไปถึงฝั่งตรงนั้นแต่น่าเสียดายครับคือไม่ค่อยมีคนเห็นค่านั่นเองผมเชื่อว่าทุกงานอ่ะมันมีคุณค่าไม่ว่าคุณจะทำงานทั้งด้านหน้าหรือด้านหลังอะครับคุณก็ต้องหาคนที่คอยดูแลตรงนั้นอยู่ที่คุยกับคุณเข้าใจและรู้เรื่องและสามารถช่วยคุณไปถึงฝั่งตรงนั้นได้ คุณลองหาคนที่คุยกันแล้วเข้าใจดูนะครับว่าธุรกิจของคุณอ่ะมันสำคัญแค่ไหนเพราะในโลกของการค้าครับความผิดพลาดแค่ครั้งเดียวคุณอาจสูญเสียโอกาสในการกลับมาในตลาดอีกครั้งหนึ่งได้นะครับถ้าเรื่องนี้ทำให้คุณรู้สึก ฮึกเหิมมีกำลังใจขึ้นมากดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้า